สรุปตลาดหุ้น 1 นาที วันที่ 8 ตุลาคม ปี 68 เซ็ตลบ 0.32 จุด ปิดที่ 1,304 จุด มูลค่าซื้อขาย 37,000 กว่าล้านบาท เป็นรายย่อยประเภทเดียวที่ซื้อสุทธิ 1,032 ล้านบาท เมื่อคืนดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐผันผวนแล้วก็ปิดลบนะครับ ยังเป็นธีมกังวลเศรษฐกิจและคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย และมีประกาศดัชนีเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจและการเมืองเดือนตุลาคมที่ลดลงต่ำกว่าคาด ทำให้มีการขายหุ้นกลุ่มบริโภคออกมา ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้ช่วงเช้าบวกดีนะครับ แต่ช่วงบ่ายย่อลงจนปิดลบ โดยวันนี้กนง.มีมติคงดอกเบี้ยที่ 1.5% เป็นการเซอร์ไพรส์ตลาดนะครับ โดยให้เหตุผลว่าเศรษฐกิจปีนี้จะโตใกล้เคียงกับที่ประเมินเอาไว้ จึงผ่อนคลายนโยบายทางการเงินด้วยการคงดอกเบี้ย แต่ก็มีข้อมูลเชิงบวกจากหอการค้าไทย ดัชนีเชื่อมั่นผู้บริโภคปรับตัวเพิ่มขึ้น และได้ปรับ GDP ปีนี้เพิ่มขึ้นเป็น 2% ครับ